อ่ะกับการมาร่วมงาน praewtalk วันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็สวัสดีครับ ก็รู้สึกดีมากเลยอะครับ เราได้มาเจอเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันเรื่องอนุรักษ์ คือเราก็อยากใช้ทุกโอกาส ถ่ายทอดเรื่องราวที่ที่มันจำเป็นที่ต้องทราบนะครับ
ก็ถือว่าแฟนๆก็มาให้กำลังใจแล้วก็พร้อมสนับสนุนเลย
ครับผมรู้สึก โชคดีมากครับ <laughs> รู้สึกอายมากครับ
ต้องถามก่อนว่าพี่จอยคิดว่าแบบว่าการแบบว่าการปรากฏตัวของเราการแบบว่าแบบทัศนคติของเราอะไรเงี้ยมันช่วยเปลี่ยนสังคมยังไงบ้าง
ทรายคิดว่าทรายนำเส้นทางทุกอย่างในชีวิตด้วยการทำนะครับ แล้วทรายคิดว่านี่คือสิ่งที่ทรายเป็นตัวอย่างก็คือการทำด้วยใจ แล้วทรายก็คงทำแบบนี้ต่อครับ อ่านี่คือ สิ่งที่ทรายทำแล้วอยากส่งต่อให้คนทุกคนแล้วก็รุ่นต่อไปเรื่องอนุรักษ์คือคุณไม่ต้องการอุปกรณ์มาก คุณไม่ต้องการเงิน คุณไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อน แค่ต้องการมือแล้วก็ใจครับทำเถอะ เพราะว่าโลกใบนี้มันคือสิทธิของคุณที่จะปกป้องเลยทุกคนสมควรทำครับ
คิดว่าแบบว่าเวลาแบบเราออกมาแบบสู่แบบสังคมอะไรเงี้ยมันส่งแรงกระแทกของเรื่องแบบเนี้ยยังไงบ้าง
ทรายไม่ได้ทรายไม่ได้เอ่อ ทรายไม่ได้ทราบมากนะว่าผลกระทบที่คนได้รับจากทรายมันเป็นยังไงจนกว่าวันก่อนทรายไปที่โรงเรียนเด็ก เด็กน่าจะมห้ามหก ทรายให้เขาแสดง อ่าคลิป เอ้ยให้แสดงการตักเตือนนักท่องเที่ยวว่าเขาถ้าเกิดเขาเจอกรณีแบบทรายอ่ะเขาจะทำยังไง แล้วน้องๆเขาพูดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่เขาเห็นในคลิปของทรายรวมไปถึงการพูดว่านี่คือกฎหมายประเทศไทย นี่คือแผ่นดินไทย นี่คือทรัพยากรไทย คุณไม่ให้เกียรติคุณออกไปเลย ตอนเราเห็นแบบนั้นน่ะ เรารู้สึกแบบ โคตรภูมิใจอ่ะว่ามันมีแนวทางที่ชัดเจน ว่าแบบเออเด็กที่เขาอยากโตมาอาจจะอยากเป็นเจ้าหน้าที่หรือวิธีต่อต้านนักท่องเที่ยวที่ไม่ให้เกียรติเรา หรือตอนนี้เด็กๆเขาก็รู้แล้วว่าทรัพยากรของเราอ่ะมันคือสิทธิของเราที่จะปกป้อง นั่นน่ะคือสิ่งที่ทรายภูมิใจมากที่สุด เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักทรายจากสื่อ แต่เด็กเขารู้จักทรายจาก TikTok อย่างเดียว ทรายถามเขาว่าตอนที่เห็นทรายเตือนนักท่องเที่ยวรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าชอบมาก เลยนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจครับคือตอนนี้เขาก็หวังว่าเราก็จะเป็นตัวอย่างที่คอย ให้กำลังใจให้น้องๆทำในสิ่งที่เขากล้าที่จะทำครับ
เรียกว่าแบบเหมือนก่อนหน้านี้คนไทยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าพูดไม่กล้าไม่ค่อยกล้าสอนต่างชาติหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แต่ทรายไม่ได้เป็นสายอวยต่างชาติครับ เพราะว่าทรายเป็นสายรักประเทศไทยครับมันคือแผ่นดินของเรา มันคือบ้านของทราย มัน <laughs> ทรายไม่มีวันปล่อยให้ใครมาบอกทรายหรอกว่าทรายจะทำหรือทำอะไรไม่ได้ครับ
เรียกว่าคลิปนั้นก็คือแบบสร้างแบบผลกระทบอยู่เหมือนกันนะคือเหมือนแบบเด็กๆหลายๆคนก็มองเราเป็นฮีโร่ที่เขาทำตาม
คือกว่าทรายเองอ่ะจะคัดกรองประสบการณ์เพื่อจะรู้ว่าวิธีพูดที่ถูกต้องมันยังไง วิธีการใช้กฎหมายมันมันมันต้องพูดยังไงทรายก็ต้องไกล่เกลี่ยมา แต่สิ่งที่ทรายนำเสนอใน TikTok อันนั้นอ่ะ เราทำให้คนเห็นว่า โอเค ย่อยเราเราเราคัดเส้นทางให้เขาเห็นเลยว่าโอเค
อ่ะ
จะพูดก็พูดแบบนี้ได้อะไรแบบนั้น
ด้วยความที่แบบเหมือนแบบคนไทยอาจจะแบบว่าห่วงเรื่องภาษาหรือเปล่าแบบไม่กล้าสื่อสารที่จะแบบแบบบอกให้ใครทำอะไรอะไรเงี้ยต่างชาติอะไร
เดี๋ยวนี้เรามีกลยุทธ์ตั้งเยอะ จะใช้โทรศัพท์บอกก็ได้ จริง ๆ คนใบ้ก็สามารถเตือนตักเตือนนักท่องเที่ยวได้ด้วยการเอาตัวเองไปยืน คอนเซ็ปต์พวกนี้ทุกคนทำได้หมดครับ มันไม่มีขอบเขตเลย
อันนี้สิ่งที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดอะค่ะหลังจากนี้ไปคืออะไรบ้าง
ทรายคิดว่ามันเปลี่ยนแล้วครับ เราแค่แค่ต้อง เป็นต่อครับ
มันต้องมันจะต้องมีความแบบเขาเรียกอะไรนะออกส่งออกแบบแรงแค่ไหนที่ทุกคนจะแบบเออลุกขึ้นมาในในมุมมองของตรงนี้ไหมคะ
ทรายคิดว่ามันแค่เกี่ยวกับตัวอย่างครับ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วทุกคนแค่ต้องการตัวอย่างที่ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำได้
อ่า
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องอื่นมันไม่สำคัญเลยตอนนี้ครับ
ก็ก็เรียกว่าน่าจะต้องมีแบบใครๆหลายๆคนลุกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้แบบเด็กๆทำตาม
ใช่ครับแล้วทุกคนก็จะมี way ของเขาที่แตกต่างกันทรายชอบปะทะทรายก็จะปะทะ บางคนเขาชอบคิดนวัตกรรมเขาก็จะทำแบบนั้น สำคัญคือเริ่มทำ
อ่าเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโครงการ
ใช่ครับทรายเปิดมูลนิธิแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีงานพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ทรายหวังว่ามันจะเป็นงานที่คุ้มกับเวลาทุกคน เพราะทรายก็ใส่ใจในการ เตรียมงานเรื่องนี้นะครับทรายบอกทุกคนแล้วว่าทรายจะรับใช้ชาติ นี่ก็คือสิ่งที่ทรายจะต่อยอดให้ครับ
อย่างเราอะเราเตรียมตัวแล้วแล้วเราอยากให้แบบว่าคนที่มาวันนั้นต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมกล้องครับ ไม่เตรียมใจครับทรายคิดว่า ทุกโอกาสที่เราได้รวมตัวกันมันเป็นโอกาสที่ดี เพราะเราได้พูดถึงเรื่องที่มันสำคัญ แต่ทรายคิดว่าวันที่ยี่สิบห้าน่าจะเป็นวันงานที่ทรายหวังว่ามัน มันทำให้ตัวทรายกับคุณตาทรายภูมิใจครับ
นอกจากคุณสายแล้ววันนั้นจะมีใครมาร่วมด้วยไหมคะ spoil ได้บ้าง
ยัง spoil ไม่ได้
ใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แค่ยี่สิบห้า สิงหาเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ่าแต่มีคนใกล้ตัวไหม มีคนใกล้ตัวไหมที่จะมาร่วมในงานนี้
ไม่ยังยังบอกอะไรไม่ได้เลยครับ
จะชวนเลยค่ะชวนทุกคนเลยค่ะ
<laughs> ก็ชวนทุกคนมาสนับสนุนทรายกับมูลนิธิของทรายนะครับ
แล้วก็แบบว่าอยากให้แบบว่าคุณทรายแบบฝากให้แบบว่าทุกคนช่วยๆกันในเรื่องที่แบบเราพยายามผลักดันอยู่ตอนนี้
ก็อย่างที่ทราย mention นะครับ เริ่มด้วยสิ่งเล็กๆ เริ่มด้วยตัวเอง ไม่ไม่มันไม่สำคัญว่าคุณคิดว่าคุณอยู่หน้าทะเลหรือหลังทะเล อย่าคิดว่าคุณต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายในการอนุรักษ์ทำไปเลยครับ มันไม่มีใคร หรือคำวิจารณ์ใด ๆ ที่มีสิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราทำชีวิตของเรามันคือของเรา คนที่เขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำก็ ไปหาจิตวิทยาครับ
สุดท้ายค่ะขอ ท้องหน่อยเพราะว่ามีปล่อยแล้วด้วย
ก็ฝากทุกคนมาฟัง Praewtalk ต่อนะครับ มันจะมี เอ่อตัวละครตื่นเต้นมาคุยแล้วก็ให้ความบันเทิงให้กับทุกคนในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert ก่อน ขอถ่ายรูปนะคะ หนึ่งสองค่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ